ครับ ครับ สวัสดีนะครับ อันนี้เข้าสู่ช่วงของ Fast Life นะครับ โกฐจุฬาลัมพาสมุนไพร ชนิดใหม่นะครับ สู้ภัยโควิดนะครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่อยู่ใน Fascino Live นะครับผม ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่กับเภสัชกรนะครับซันนะครับใน Fast Life สุขภาพดีนะครับ ที่ Fascino นะครับ รายการนี้นะครับก็จะมาพูดคุยแล้วก็แชร์ข้อมูลสุขภาพดีๆนะครับ ผมให้เพื่อนๆนะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ ที่เพจ Fascino Thailand นะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ แล้วก็ในการใช้ยาต้องการปรึกษาเภสัชกรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมก็ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ มีเบอร์โทร สามารถโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ 02 นะครับ 1116999 นะครับ ครับผม แล้วก็เพื่อนๆนะครับ สามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ของทางร้านขายยา Fascino นะครับ ได้ที่เพจ Fascino Thailand นะครับผมนะโอเค วันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นอัปเดตต่างๆนะครับ ตลอดเวลาเลยนะที่ Fascino รวมทั้งยังมีข้อมูลแล้วก็เรื่องราวนะครับ สุขภาพดีๆนะครับ มาแชร์อีกด้วยนะครับนอกจากเพจ Facebook แล้วก็จะมี ติดตามโปรโมชั่นได้นะครับ ข้อมูลแชร์ความรู้ต่างๆ ได้ทางออนไลน์สื่อต่างๆนะครับ เช่นFacebook Fascino Thailand IG นะครับ @Fascino Thailand นะครับผม หรือว่าจะเป็นTikTok นะครับ @Fascino Thailand ก็ได้นะตัว YouTube Fascino Thailand Line นะครับ @Fascino Thailand นะครับ อันนี้ไม่เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ตัวของเว็บไซต์นะครับ www.fascino.co.th นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ Fascino แล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ เป็นวิดีโอให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับสุขภาพโดยตรงเลยนะครับ เป็น วิดีโอแบบสั้นๆนะครับกระทัดรัดนะครับ ผมจบใน 1 นาทีข้อมูลค่อนข้างแน่นครบถ้วนนะ ตอบทุกข้อสงสัยนะครับ ในเรื่องสุขภาพนะครับ เผยแพร่ที่ Fascino ออนไลน์นะครับ ผมทุกช่องทางได้เลยนะ แล้วก็กลับมาเข้าสู่ประเด็นนะครับ เพิ่งมีข่าวนะครับ มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ว่ามีสมุนไพรชนิดหนึ่งนะข่าวใหม่แล้วครับ ที่มีข้อมูลในการสามารถรับมือในเรื่องของเชื้อโควิด 2019 ได้ นะโดยสมุนไพรตัวนี้นะครับ มันจะมีชื่อว่าโกจุฬาลัมพานะครับ ตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรที่คนทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับนะก็เป็นสมุนไพรที่ สามารถช่วยต่อสู้กับเรื่องโควิดได้จริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยมาติดตามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเล่าให้ฟังนะครับ ในเรื่องนี้ก็คือโกจุฬาลัมพานะครับ ตัวสมุนไพรชนิดใหม่เนี่ยมันสู้โควิดจริงหรือเปล่านะครับตัวนี้เนี่ย ในทางของไบโอไทยนะครับก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือคณะวิจัยเนี่ยจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับก็และมหาวิทยาลัยของวอชิงตัน นะครับผมนะพบว่าไอโกจุฬาลัมพานะครับเนี่ยเป็นสมุนไพรที่หมอพื้นบ้านนะครับผม หมอพื้นบ้านไทยของเรานี่เลยครับเนี่ยสามารถที่จะแบบ ค้นพบว่ามันต้านเชื้อโควิดได้ในห้องปฏิบัติการเนาะในห้องแลบนั่นเองนะครับนะโดยสารเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสกัดรวมในน้ำร้อนนะครับนะแล้วก็ใบแห้งของโกฐจุฬาลัมพานะครับนะ มันจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับในเรื่องของการยับยั้งเชื้อโควิดนะครับซึ่ง สายพันธุ์เนี่ยมันรวมทั้งพวกเบต้าแล้วก็ตัวอัลฟาด้วยนะ แล้วก็สำหรับการค้นพบไอ้ตัวโกฐจุฬาลัมพาในเรื่องของโควิดในห้องแลบเนี่ยครับเนี่ย นักวิจัยก็เชื่อว่าสารตัวนี้แหละมันอาจจะมีบทบาทสำคัญในการยับยั้งเชื้อไวรัสนะทางยาเหมือนกันนะครับ ตัวสารเนี่ยชื่อว่าตัวอาร์ทิมิซิน นะ อาร์ทริมิซินินนะตัวนี้นะและโดยองค์ประกอบเนี่ย นะก็อาจจะมีต้องศึกษาต่อนะในตัวของโกฐจุฬาลัมพาแต่อาจจะต้องระวังนะระวังในเรื่องของ ตัวดอก นะ พวกดอกสีขาวดอกสีแดงนะครับมันมีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะสามารถนำมาใช้แทนกันได้นะครับในตัวนี้แต่มันยังมีพันธุ์ดอกสีเหลืองนะครับ นะซึ่งไอ้พันธุ์ตัวนี้ต้องระวังในเรื่องของมันมีพิษนะถ้าใช้เกินขนาดก็อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับในตัวนี้เนาะแล้วก็ดังนั้นการใช้ยาก็ควรใช้ตามคำแนะนำของหมอพื้นบ้าน นะและแพทย์แผนไทยเป็นหลักนะครับ โอเค แต่อย่างไรก็ตามการค้นพบดังกล่าวนะครับมันเป็นเพียงผลจากห้องแลบนะตัวโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยเราก็ควรรอความชัดเจนทางการแพทย์และการทดลองด้านอื่นๆประกอบด้วยนะครับ ขณะเดียวกันการใช้ยาควรใช้ตามคำแนะนำนะของคุณหมอพื้นบ้านแล้วก็แพทย์แผนไทยนะ ในส่วนของข้อมูลทั่วไป ของโกฐจุฬาลัมพานะครับ ก็คือโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยมันก็ มีชื่อวิทยาศาสตร์ คล้ายๆกับชื่อสารเลยชื่อวิทยาศาสตร์คือ Artemisia vulgaris นะครับผม ตัวนี้ก็มีชื่อสามัญว่า Common Wormwood นะครับแล้วก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะเขาเรียกว่า พิษนาถนะครับนะ จังหวัดชาวราชบุรีเขาก็จะเรียกกันหรือว่าจะเป็นตัวของโกฐจุฬาลัมพาก็คือกรุงเทพก็จะเรียกกันอย่างนี้เนาะ เป็นต้นเนาะไอ้พืชตัวเนี้ย มันก็มีกระจายอยู่ทั่วไปในทวีปอเมริกาเหนือทวีปยุโรปทั่วไปนะทวีปเอเชียก็มี นะ แล้วก็มีคนนำมาปลูกในประเทศไทยเนาะไอตัวโกฐจุฬาลัมพาครับมันก็เป็นไม้ล้มลุกนะชนิดหนึ่ง ตัวนี้ก็ มีแบบ เป็นใบเดี่ยวนะ แล้วก็ มีพวก สารสำคัญนะสารสำคัญที่เราควรจะรู้ ครับขอโทษครับโอเคสารสำคัญนะครับก็จะเป็นตัวของอนุพันธ์เซควิเทอร์พีแลคโทนนะแต่ที่สารสำคัญเอาจริงๆเอาไปภาษาอังกฤษคำเดียวแล้วกันชื่อ อาร์เทอร์มิซินนั่นแหละนะอาร์เทอร์มิซินินเนาะอันนี้เป็นสารสำคัญในโกฐจุฬาลัมพาเนาะจำไม่ง่ายนะครับเป็นสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ นะไอสารกลุ่มฟลาโวนอยด์เนี่ยในบัญชีของสมุนไพรเนาะบัญชียาสมุนไพรอะครับก็มีการใช้เนาะ มีการประกาศเหมือนกัน มีประกาศว่ามีคำแนะนำว่าเนี่ยใช้ในเรื่องของเป็นยารักษากลุ่มอาการนะทางระบบไหลเวียนโลหิตนะครับหรือเป็นยาแก้ลมนะตัวนี้ซึ่งมีปรากฏในตำรับยาหอมทั่วไปนะครับยาหอมเทพจิตของเราที่เราเคยทานนั่นเองแล้วก็ตำรับพวกยาหอมนวโกฐนะไอตัวโกฐจุฬาลัมพาเนาะ ซึ่งพวกนี้มันก็มีสรรพคุณยาแก้ลมวิงเวียนนะครับแก้อาการหน้ามืดตาลายเนาะแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนได้ครับผมแล้วก็แก้จุกลมแก้ลมจุกแน่นท้องได้เหมือนกันนะตัวนี้ นะในส่วนของยาแก้ไอ นะก็จะมีปรากฏในตำรับของยาจันทลีลานะครับแล้วก็ตำรับยาแก้ไข้ห้ารากเนาะที่มีส่วนประกอบของจุฬาลัมพาเนี่ยเป็นส่วนประกอบเหมือนกันนะร่วมกับยาสมุนไพรอื่นๆเนาะ นะโดยสรรพคุณเนี่ยก็เป็นพวกบรรเทาอาการไข้ตัวร้อนนะครับไข้เปลี่ยนฤดูนะครับ นะก็นอกจากไอตัวโกฐจุฬาลัมพานะ ที่มีข้อมูลใน ห้องแลบเกี่ยวกับเรื่องต้านโควิดเนาะอันนี้เป็นห้องแลบเนาะนะก็ยังจะมีสมุนไพรไทยอีกหลายชนิดนะที่มีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกันนะครับบางชนิดเนี่ยก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่ามันก็สามารถต่อสู้กับโควิดได้นะครับ เช่นสมุนไพรฟ้าทลายโจรใช่ไหม ที่ช่วงนี้ดังๆกันอยู่เนาะสมุนไพรฟ้าทลายโจร ก็ทุกคนคงน่าจะคุ้นหูอยู่นะในช่วงนี้ก็งานวิจัยนะตัวฟ้าทลายโจรในเรื่องของกลไกต้านไวรัสนะครับ ก็คือป้องกันไม่ให้ไวรัสเนี่ยเข้าเซลล์โดยการลดการแบ่งตัวของไวรัสภายในเซลล์นะครับ ก็เป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะในการต่อสู้กับไวรัสในร่างกายของเรานะครับ ในการลดอาการอักเสบที่ปอดนะจากการติดเชื้อไวรัสก็ได้นะครับโดยแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีให้การรับรองเอาไว้เนาะว่าแบบมัน ช่วยในการแบบ เป็น แนวทางการรักษานะก็บรรจุอยู่ในแนวทางการรักษาในเรื่องของโควิด 2019 แล้วกันในช่วงนี้แล้วก็มีการนำมาแจกนะให้คู่กับยาที่ ใช้กันอยู่ในโรงพยาบาลเนาะก็ยาชื่อฟาวิพิราเวียนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีใช้ร่วมกันอยู่ นะในส่วนของฟ้าทะลายโจร อย่างที่2ก็กระชายขาวเนาะ ตัวกระชายขาวตัวนี้ ตัวนี้ทุกคนคงน่าจะได้ยินกันบ่อย ก็มีงานวิจัยเหมือนกันนะว่าพบว่าแบบสารสกัดไอตัวกระชายขาวครับมันก็สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของไอตัวโควิด 2019 ได้นะ มันมี งานศึกษาเนี่ยมีอยู่ในห้องแลบอยู่นะมีอยู่โดยสารตั้งต้นทั้ง2ตัวที่อยู่ในกระชายขาวครับก็จะเป็นตัวของ แผ่น เอาอย่างไรดีอ่ะก็คือมีสารสำคัญแล้วกันนะจะพูดชื่อมันจะยากนิดนึงไอสารตัวเนี้ยนะในผลวิจัยในหลอดทดลองนะครับมันก็พบว่าสารสกัดกระชายขาวตัวนี้นะครับมันมีประสิทธิผลในการยับยั้งเนาะ สองรูปแบบคืออย่างไรนะครับรูปแบบแรกเนี่ยก็คือลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อได้นะ แล้วก็ในส่วนที่2ก็เป็นการยับยั้งในการผลิตนะครับตัวไวรัสออกมานั่นเองนะครับออกจากเซลล์ซึ่งตรงนี้ก็พบว่าตัวกระชายขาวเนี่ยไอสารสกัดตัวนี้เนี่ยมันสามารถยับยั้งการผลิตตัวของเซลล์ไวรัสได้นะครับในร่างกายของเราเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าสารสกัดตัวนี้มันจะมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อโควิดในหลอดทดลองนะแต่ก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเนาะถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยในมนุษย์ต่อไปนะช่วงนี้นะ ก็ แล้วก็การกินเนาะ ก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณหมอเภสัชกรนะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยเนาะตัวกระชายขาวนะครับ ตัวสมุนไพรตัวถัดไปก็ขิง ขิงเนี่ย ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกอีกชนิดหนึ่ง นะก็มีข้อมูลน่าสนใจในการเรื่องเสริมภูมิคุ้มกัน นะครับผมในการต่อสู้กับไวรัสเหมือนกันนะตัวนี้ก็มีการศึกษาพบว่าไอ้น้ำต้มจากขิงสดนะครับมันก็มีการสามารถยับยั้งการก่อตัวของฟิล์ม ในปอดได้แล้วจากการติดเชื้อพวก การติดเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจที่มันสัมพันธ์ กับขนาดที่ให้เนาะ ยิ่งให้ตัวขิงเนี่ยขนาดที่สูงนะก็พบว่ามันช่วยเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะในร่างกายเราในการต่อสู้กับพวก เชื้อไวรัสได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ขิงมันก็มีพวกลดร้อนนะเนาะ นะมันก็มีฤทธิ์พวกฆ่าเชื้อไวรัสเช่นไข้หวัดใหญ่ก็ได้มีฤทธิ์แบบก็มีการทดลองเหมือนกันว่าน้ำไอ้พวกน้ำต้มขิงเนี่ย แบบน้ำขิงแก่เนาะต้มน้ำเดือดเนี่ยนานๆ30 นาทีครับมันก็ทำให้เม็ดเลือดขาวแบบ ในร่างกายเราตัวหนึ่งชนิดหนึ่งแมคโครฟาจเนาะก็จับ หรือว่าดักจับดักกินไวรัสที่ พวกไข้หวัดใหญ่ได้ดีขึ้นนะครับนะ สมุนไพรถัดไปในเรื่องของโควิดที่ดังๆก็มีมะขามป้อม มะขามป้อมเนี่ยเป็นยาแก้ไอละลายเสมหะเนาะก็โดยพื้นบ้านนะครับพื้นบ้านไทยเราเนี่ยก็ใช้ในการรักษาพวกแบบหลอดลมอักเสบโรควัณโรคปอดหอบหืดก็คืออันนี้ตามพื้นบ้านนะเนาะ นะโดยแบบมันไปแบบช่วยส่งเสริมนะแล้วก็แบบการทำงานของระบบของภูมิคุ้มกันของเรานะครับ นะโดยสารสำคัญในมะขามป้อมนะครับมันก็แบบจะไปจับกับส่วนของโปรตีนของไวรัสในตัวของโปรตีนของไวรัสโควิดนั่นเอง นะแล้วก็แบบมันก็จับกับตัวรับชนิดหนึ่งนะครับในร่างกายเราที่มันมีบทบาทในการแบบนำส่ง ตัวไวรัสเข้าสู่เซลล์ปอดของเรามันก็จะไปดักจับเอาไว้เนอะแล้วก็ไปยับยั้งนะการแบ่งตัวการสร้างของตัวเชื้อไวรัสในร่างกายเราเนาะอันนี้ก็จะเป็นมะขามป้อม ในส่วนของมะขามป้อมจริงสรรพคุณมันก็มีวิตามินซีสูงอยู่แล้วนะมันก็ดีในเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย มีฤทธิ์ในการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับของร่างกายของเราอยู่แล้วล่ะครับทั้งในการของ ในการทดลองในเซลล์แล้วก็การของแบบทดลองในสัตว์ก็มีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการเพิ่มเขาเรียกนะการเพิ่มของ NK ก็คือแบบการเพิ่มเซลล์ ตัวเนี้ยเซลล์ชนิดหนึ่ง นะตัว killer cell ของเราเนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์ในการแบบยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสเนี่ยพวกได้ดีเนาะมันจะมีตัวหนึ่งนะในมะขามป้อม นะครับก็ช่วงนี้ก็กำลังดังอยู่กระเทียมอ่ะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวกระเทียมเนาะ กระเทียมเนี่ยมันก็มีฤทธิ์พวก ต่อระบบภูมิคุ้มกันเนาะตัวนี้ก็สารตัวหนึ่งที่สำคัญในกระเทียมก็จะเป็นอัลลิซิน ตัวนี้เนี่ยมันมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบนะครับนะแล้วก็ช่วยป้องกันการหลั่งพวกสารไซโตไคน์พวกสารก่อ ที่ทำให้เกิดอาการอักเสบในร่างกายนั่นเองนะเป็นสารชนิดหนึ่งนะเป็นเอนไซม์ชนิดหนึ่ง นอกจากนี้มันก็ไปยับยั้งการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะและช่วยเพิ่มแบบตัวแอนติบอดีชนิดดีๆในร่างกายเราอันนี้ก็จะเป็นตัวของกระเทียมเนาะไอตัวแอนติบอดีเนาะที่ดีๆในร่างกายภาษาไทยเขาก็เรียกว่าเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยแบบ ในการแบบเป็นด่านหน้าในร่างกายของเราเนาะ ที่ช่วยป้องกันการที่จะไวรัสจะเข้ามาเนาะ นะตัวนี้มันก็พบมากเนาะในระบบทางเดินหายใจของเรานะครับแล้วก็ระบบทางเดินอาหารเนาะ ตรงบริเวณไหนก็ตรงบริเวณเยื่อเมือกต่างๆนะครับช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า B เซลล์ เม็ดเลือดขาวชนิด B เซลล์นะมันก็แบบกระตุ้นการหลั่งสารพวกเอนไซม์ต่างๆซึ่งเป็น สารที่ ใช้ในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา แต่สรุปง่ายๆคือไอ้กระเทียมมันก็มีแบบฤทธิ์ต่อระบบภูมิคุ้มกันของเรามีสารสำคัญชื่ออะเลอซิน นะก็คือป้องกันการอักเสบ ลดป้องกันการหลั่งสารต่างๆในร่างกายที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายเนาะไอตัวกระเทียมเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวขมิ้นชัน นะขมิ้นชันเนี่ยมันก็เป็นสารออกฤทธิ์ มีสารออกฤทธิ์ชื่อตัวเคอร์คิวมินอยด์นะ ตัวเคอร์คิวมินอยด์มันก็จัดเป็นสารฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่งนะครับ ตัวฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่งเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยตัวเคอร์คูมินนะครับ ตัว มีอีกหลายชนิดเลยเนี่ย demethoxycurcumin ตัว หลักๆก็คือมันมีคุณสมบัตินะในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเขาเรียกว่า antioxidant เนาะไอตัวขมิ้นชันนะครับ แล้วก็ต้านการอักเสบเป็นฤทธิ์ anti-inflammatory ได้นะครับ แล้วก็จากการศึกษาในหลอดทดลองมีการศึกษาอีกแล้วครับก็คือในหลอดทดลองก็พบว่าขมิ้นชันเนี่ย มันก็มีฤทธิ์เหมือนกันในการต่อต้านเชื้อไวรัสนะครับไข้หวัดใหญ่เนาะสายพันธุ์ A นะในการป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าเซลล์ในการยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วยยับยั้งการหลั่งสาร ที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายนะตัวขมิ้นชันแต่อย่างไรก็ดี เนาะเราก็ไม่ควรหาซื้อสมุนไพรเนี่ยต่างๆมารับประทานเอง เนาะเพื่อในการรักษาโรคต่างๆก็พวกสมุนไพรเนี่ย นะมันก็แต่ละชนิดมันก็มีปริมาณที่เหมาะสมนะต่อตัวเองอยู่ด้วยนะซึ่งหากใช้มากเกินไปหรือว่า ใช้ผิดวิธีก็อาจจะเป็นผลโทษกับร่างกายเราได้ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผม สรุป พูดเกี่ยวกับสมุนไพรไทยอีกสักรอบนึงแล้วกันนะสมุนไพรไทย6ชนิด นะในการฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกันเนาะ เดี๋ยวผมพูดตัวแรกไปด้วยบวกอีกหนึ่งตัวโกฐจุฬาลัมพาในตอนแรก เนาะ เผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาก็โกฐจุฬาลัมพาเนาะ ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ จากไบโอไทยมหาวิทยาลัยต่างประเทศแล้วกันนะผมพูดคร่าวๆก็คือเขามีการพบว่าตัวสมุนไพรไทยที่ชื่อโกฐจุฬาลัมพาครับนะสมุนไพรหมอพื้นบ้านไทยของเรานะครับมันก็สามารถต้านเชื้อโควิดได้ในห้องแลบนะผมย้ำว่าในห้องแลบแล้วกันห้องปฏิบัติการเนาะโดยสาร ไอ จากโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยก็เอามาจากแบบต้มในน้ำร้อนเอามา หรือว่าตัวใบแห้ง นะก็ได้เหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ยมันก็มีประสิทธิภาพสูงเหมือนกัน นะ ในการยับยั้งเชื้อโควิดเนาะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์แอลฟาเบต้าก็แล้วแต่นะครับสำหรับการค้นพบนี้ก็นักวิจัยเนี่ยก็ พบว่าสารเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญในการยับยั้งของเชื้อไวรัส นะได้นะไอตัวสารตัวเนี้ย มันจะมีชื่อว่าอาร์เทมิซินินนะซึ่งในโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยก็ มีสารตัวนี้อยู่แต่ก็ต้อง ศึกษาต่อนะเพราะว่ายังอยู่แค่ผลในห้องแลบนะครับอาจจะต้องศึกษาต่อรอผลความชัดเจนต่อเนื่องในอนาคตอีกทีนะครับนะในส่วนของโกฐจุฬาลัมพา แล้วก็ สมุนไพรเนี่ยผมพูดสักรอบฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรก็ เป็นสมุนไพรที่เจอกันบ่อย นะครับมันด้วยในเรื่องของกลไกของการต้านไวรัสในการป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์ลดการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสภายในเซลล์ก็แล้วแต่เพิ่มภูมิคุ้มกันก็ได้ นะในการต่อสู้กับไวรัสลดการอักเสบที่ปอด นะโดยตัวนี้เนี่ยก็ ช่วงนี้ก็คือ มีการรับรองเนอะจากกระทรวงสาธารณสุขในการใช้ร่วมกับยาในการรักษาโควิดก็คือยาฟาวิพิราเวีย นะครับก็จะมีการใช้ร่วมกันเนอะในการรักษา ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะแต่สินค้าขาดตลาดสินค้าก็ค่อนข้างหายากอยู่เนาะกระชายขาวกระชายขาวตัวนี้ก็มีผลงานวิจัยห้องแลบเหมือนกันในการยับยั้งการเชื้อยับยั้งการเจริญเติบโตของโควิดดูเชื้อโควิดนั่นเองนะในห้องแลบก็จะ เป็นแบบลดจำนวนเซลล์ที่ติดได้หรือว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสภายในเซลล์ได้ตัวกระชายขาวเนาะ นะ ตัวนี้ ก็คล้ายๆฟ้าตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆโกฐจุฬาลัมพาก็คือต้องรอการศึกษาในคนอีกนิดนึง นะก็มีการศึกษาในงานวิจัยในห้องแลบอยู่ นะครับในเรื่องของ สารสกัดจากกระชายขาวเนาะ อาจจะต้องรอความชัดเจนในการศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็มีขิง ขิงก็เป็นสมุนไพรทางเลือกอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับก็แบบช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในการต่อสู้กับ ไวรัสนะครับหรือว่าแบบ ใช้ขิงสด นะนำเอาไปต้มมันก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งการก่อตัวของแบบไวรัสการก่อตัวใน การก่อของฟิล์มในปอดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ ที่มันสัมพันธ์กับการติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับหรือว่าตัวมะขามป้อมเนี่ยมันก็เป็นยาแก้ไอขับเสมหะใช่ไหมตัวนี้แต่มันก็มีในทางพื้นบ้านเนี่ยเขาใช้ในเรื่องของรักษาหลอดลมอักเสบนะวัณโรคปอด หอบหืดช่วยเพิ่มการทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกายเราได้ โดยสารสำคัญของตัวมะขามป้อมมันก็แบบ มันจะไปช่วยจับกับโปรตีนนะครับของไวรัสโควิด 2019 นี่แหละนะ แล้วก็ตัวรับชนิดนึงนะเพื่อไม่ให้แบบไวรัสเนี่ยเข้าปอดแล้วก็แบบแบ่งตัวได้นะ แต่ไอ้พวกนี้มันก็แบบเป็น มันต้องรองานวิจัยเพิ่มเติมเนาะในมนุษย์เนาะ <laughs> นะอาจจะต้องรองานวิจัยเพิ่มเติมอีกนิดนึงแต่ด้วยคุณสมบัติตัวของมันแล้วเนี่ยมันก็มีแบบวิตามินซีสูงนะ คุณสมบัติของมันก็เกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วล่ะครับนะตัวนี้ไอ้มะขามป้อมเนี่ยเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกายนะในทางพื้นบ้านนะ ในทาง พื้นบ้านเนี่ยฤทธิ์ประมาณนี้กระเทียม สารสำคัญตัวอัลโดซิน ตัวนี้ก็มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบ ป้องกันการหลั่งของเอนไซม์ชนิดหนึ่งป้องกันการหลั่งสารที่ทำให้ก่อให้เกิดการอักเสบนะครับนะแล้วก็ส่งเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเพิ่มตัว เม็ดเลือดขาวชนิดดีแล้วกัน นะที่จะเป็นตัวด่านหน้าในการป้องกันในการไวรัสเข้าเซลล์เนาะโอเคนะตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับขมิ้นชัน ตัวขมิ้นชันนะครับมันก็เป็นตัวที่มีฤทธิ์ นะมีฤทธิ์ สารออกฤทธิ์ชนิดหนึ่งชื่อเคอร์คิวบินอยด์เป็นสารกลุ่มฟลาโวนอยด์เนาะตรงนี้มันก็มีฤทธิ์มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างดีนะครับ นะมีงานศึกษาในหลอดทดลองก็พบว่าเหมือนกันมันมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส นะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ในการศึกษาเนาะป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเข้าเซลล์ยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสนะครับ นะช่วยยับยั้งการหลั่งสารอักเสบต่างๆในร่างกายเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมสรุปอีกรอบนึงก็คืออย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ไม่ควรหาซื้อสมุนไพรต่างๆเนี่ยมารับประทานเองนะครับเพื่อรักษาโรคต่างๆเนาะเพราะว่าไอตัวสมุนไพรแต่ละชนิดมันจะมีปริมาณที่เหมาะสมนะของตัวมันเองอยู่นะครับหากใช้แบบผิดวิธีมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปเนี่ย มันก็แทนที่จะแบบ ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพดีสุขภาพ อาจจะแย่ลงได้เนาะก็ควรจะปรึกษาคุณหมอคุณเภสัชกรทุกครั้งนะก่อนที่จะ ซื้อสมุนไพรมาใช้รักษาโรคใดก็แล้วแต่นะครับ ครับผมโอเคครับนะวันนี้ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับผมขอจบรายการของ Fascino Live นะครับไว้ที่นี้ก่อนนะครับนะโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับครั้งหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ